ทุกคนเราถึงวัดชัยวัฒนารามกันแล้วนะ
อย่างว่า
โอ้ยเหี้ย เอาเสียตังค่าข้าวด้วยเหรอ
เสียสิ
ข้ามมาเลย
เฮ้ย เข้าฟรีแล้วนี่ หกสิบปีขึ้นไป
น้ำหนัก อายุจะไม่ได้น้ำหนัก อย่าแบบนั้นอย่าเข้าใจผิด
เราถึงวัดชัยวัฒนารามกันแล้ว ทีนี้เราก็จะ ฝ่าแดดร้อนเปรี้ยงๆ ไปเดินดู เดี๋ยวก่อนมึง ทางเข้ามันอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออเออ
อ้าว
อะไรเนี่ย คอนเทนต์ปะเนี่ย
ไม่เทนละ
คอนเทนต์ปะเนี่ย ทุกคนและนี่คือ วัดชัยวัฒนารามนะจ๊ะ ดู
คุณคุณย้อนแสงนะ ไอ้ทัก
คอนเทนต์เหรอ
เออแค่ได้บอก
คอนเทนต์เหรอ กูไม่มีคอนเทนต์เหรอ สำหรับความสำคัญของวัดชัยวัฒนารามนะครับ ก็คือว่าไม่รู้เหมือนกัน ไป search ดูเอาใน Google
แล้วไหนบ้านบ้านการะเกด
นั่นน่ะหลังเขียวๆน่ะเห็นปะนั่นน่ะ
ใช่เหรอ มันก็มึงบอกว่ามันอยู่ใกล้ บอกว่าอยู่ใกล้ไม่ใช่เหรออยู่ใกล้พระปรางเอ้ยอยู่ใกล้วัดชัย อ๋อบ้านการะเกด
ถ่ายรูปกันเถอะ ปะเราไปต่อกันที่ ศาล เจ้าแม่สร้อยหมากดูเอ้ย <laughs> เอาไว้ เอาไว้ค่ะที่ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ
Okay.
ส่วนเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนี่ก็คือขึ้นชื่อเรื่องการขอความรักนะ
วังฟ้าชัย
บ้านกาลเกต มันอยู่ตรงไหนวะซึ่งกูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าใช่แล้วมองไปไม่น่ามีไม่น่ามีอะไรนะ
กูว่าไม่ใช่ มีแต่ศาลพระภูมิเล็กๆหนึ่ง
ฝั่งนู้น
search หน่อยดิ
ชื่ออะไรนะ
ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอยู่ในวัดชัยนี่แหละ
ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
ซึ่งกูอะ ระบุ location ริมน้ำเพราะว่า ก็เขาตายตรงในน้ำเนาะ
สัตว์อยู่วัดพนัญเชิง
ฮะ
ก็เมื่อวานที่กูพูดวัดพนัญเชิงแล้วมึงพูดถึงศาลอะ
เอออันนี้กูเคยไปไหว้
ใช่หรอ ใช่หรอ
นี่ยังไงมึงเขียน Google มาละ
ป่ะ จบ ตัดตรงนี้ออกหมดเลยไม่ลงเลย ป่ะ ตอนนี้เราคือจบภารกิจที่อะไรนะวัดชัยวัฒนารามแล้วเนาะ
เจ้าของ
เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ วัดมหาธาตุ
พระมหาบอแล้วไปหาวิหาร
วัดมหาธาตุซึ่ง มี พระ
เชื่อได้ใช่ไหมเนี่ย
ที่เจอได้ <laughs> ดูแล้ว
อันเนี้ยที่ว่าเรา
ที่มีหน้าที่มีพระขึ้น
อ๋อที่ต้นไม้เหรอ
ในต้นไม้อ่ะเออ
อ๋ออันนี้คือเออคุ้นๆอยู่ แล้วเขายังวันนี้เขาเปิดใช่ไหม
ไปไหนต่อนะ
หลังจากที่เราเดินกันแบบ
เอเนจีหน่อย
อิ่มบุญ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมิชลินสตาร์สี่ดาวเอ้ยสี่ปีติดต่อ
สาม
ติดต่อกันสามปีแม่ประนอม
ก๋วยเหนียวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเหนียวก๋วยเหนียวไอ้โม่ง
ไอ้ยี่เหนื่อยไหมก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแม่ประนอม จิ้มซาจุยแปลว่าอะไรวะ
อ้าวคันนี้ออกจากไหนวะ บ้านเขาเหรอ
ตึงถึงแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยลื่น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  ต้นตำรับขาไก่หม้อดิน
เออเออนั่ง
เดินไปเลยเหรอครับ
มาสองหม้อจะนั่งโต๊ะเด็กด้วย
โอ้เย็น ข้างล่างไม่มีครับ
อันนี้ของไอ้เบาใช่ไหมไข่
อ้าว มึงสั่งอะไรไป
เบาเบามาให้เอาตีนไก่
เออ
เอาเอามึงสั่งหม้อด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามาเป็นหม้อ
อ้าวไอ้เหี้ยอ่ะดูก็หม้อเหรอ
มึงละไข่
ของพี่อันไหนของพี่อันนี้เหรออันนี้อ๋อ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หม้อ
อันนี้ไม่ใช่หม้อ
อันนี้คืออะไรชาม
ถ้วย
อันนี้ไข่ไม่ได้ปอกเปลือกนะ ใช่มึงต้องปอกเปลือกก่อนมึงเอามือลงไปจุ่ม
เออ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อ
เปิดดิ
เอียงวะ มาเปิดโอ้ฮะ
อุ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่ต้อง
อืม เออมึงพูด
อ๋ออันนี้มันเอียง
มันก็พูดบ้าบอไปงั้นนะ
ไม่ให้กูมาถึงว่าเอียงกูจะไม่ทำให้เอียงตู
เย้
เนี่ย
น่ากินไหม วันนี้เรากิน อันนี้คืออะไรนะ ไข่เจียวแปดเซียนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ
เฮ้ยใส่ช้อน
เขาเราไข่ปู
ก็เรา ถนัดจำชื่ออาหารนะเราอ่ะ <laughs> เป็นอินฟูด้านอาหารไหม
อันนี้กินไหม
กินดิ
อืม อร่อย จริงอร่อย อร่อย โอ้ยอิ่มมาก ไม่เหลือเลย
เก็บตังค์เลยนะครับ สองหม้อ ข้าวข้าวไข่เจียวหรือผัดไทยครับอันนี้
ไข่เจียว
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว ไก่ฉีกสองน่องไก่หนึ่ง น้ำกี่ขวดครับ
น้ำขวดหนึ่งค่ะ
เปล่าหนึ่งเก๊กฮวย
น้ำขวดเดียวเนาะ
น้ำแข็งสี่
เจ๊ควยเก็บแล้วเจ๊ควยเก็บไปแล้วแก้มหมูมีไหม
อ่าก็ควรเก็บ
อิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
รถยังอยู่เลย
เราจะไป
เราจะไปวัดพระธาตุ
เซ็นทรัล
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุ
โรบินสัน
ไปไหนนะ
โรบินสันโรบินสันอยุธยา
Okay.
แอร์ช่ำๆ
ไปครับเพื่อนๆ เราจะไปเที่ยว วัดมหาธาตุ ตอนนี้เราถึงวัดมหาธาตุแล้วนะครับ ที่จอดรถเยอะมาก ใครเอารถมาก็ได้นะครับ มีที่จอดเยอะเยอะแยะไปหมดเลย วัดมหาธาตุ ต้องมี energy หน่อย ค่าเข้าสิบบาทใช่ไหม
เสีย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 ตังค์ด้วยเหรอ
เสียเสียเสีย
เข้าไปเร็วทางนู้นกันหาขวาขวา
ไปครับทุกคน ไปดูไอ้นี่กัน ไปดูพระ อะไรวะ เรียกไม่ถูกว่ะ
พระที่เศียรพระที่อยู่ในโพปก
อยู่ตรงฝั่งเนี้ยนะ
เรียกเสียอยู่ไหนแหละนะ
โพปก
ในราช
ฮะ
โพปก
โพปรก
ปกต้น
เฮ้ยสุดยอด
Photograph here is
สุดยอดครับลอง
now we keep preserve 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 to be
เชี่ย
อะไรวะ
เอาลูกมะพร้าว
อ๋อ
ที่
ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ธรรมดา
เออ ออกรูปเป็นรูปมะพร้าวเหรอ
เออ
นี่เราไปดูแบบจำลองแบบเต็มๆก่อน เราจะได้จินตนาการออกว่า เรา ไปไปตรงไหนอะไรถามอันนี้ก่อน
มาทำไม
ดูอันนี้ก่อน
โอ้นี่ไงที่ลิซ่ามา
เออ ใช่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 
ตัวนี้ใคร
วัดมหาธาตุตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยา ทางด้านทิศตะวันออกของพระราชวัง ในพื้นที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงในสมัยอยุธยาที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ลักษณะแผนผังของวัดสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น
ว่าเอาไปเล่าไว้ตรงไหน
อะไรนะมึง เออ
อ๋อนู่นเราเดินเลยมา
เอาเออ มึงไม่เอาเหรอ
มันยังมีลมตกนี่ไง
โอ้มันเดินไปไหนอะเหมือนเดิน มันรู้เรื่องมันรู้ มันรู้เหรอต้องไปทางไหน ยังไง เดินไปเรื่อยป่ะ โอ้ดูกองนี้ดิ คุณผู้ชม นี่ก็คือ พระพุทธรูป ปูนปั้นทรายที่เป็นซากที่เหลือไว้นะจ๊ะ ห้ามเดินลักษณะไม่อยากไปดูอ่ะ
นี่เขาก็ต้องรดน้ำตลอดเว้ยไม่งั้นหินมันจะแตก จริงๆไม่เชื่อเนี่ยมึงลบหลู่ไง เขาต้องทำให้หินมันชุ่มชื้นตลอดเวลา
เขาตัดต้นไม้ทิ้งทำไมวะสองต้นเนี่ย
ผ่านด่านปะ
มันไม่ตัดจริง
ผ่านด่านต้องวิ่งเข้า
ด้านไหนวะ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอตัวไอ้ตัวนี้อยู่อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
อ๋ออันนี้ก็ถ่ายรูปได้นะจริงๆ
ก็ถ่ายได้เลย
เห็นไหมครับ กรุณาอย่ายืนเหนือเศียรพระพุทธรูปอ้าว แค่ยืนก็เหนือกว่าแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ตรงนี้เขาให้นั่งไงห้ามยืนตรงนี้
อืมใช่เหรอมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไงเขาบอกอยู่ตรงนี้
แล้วเราอยู่ไหน
อ๋อลิซ่าอยู่นี่ กับตรงนี้สองที่
จัดเราอยู่ไหนตอนนี้
ไม่รู้ เราอยู่ตรงไหนวะ
นี่ นี่นะเราอยู่ตรงนี้นี่ไง
อ๋อเออใช่
โอ้พิซซ่าอยู่นี่สัตว์ใครเดินไปแต่มึงเดินไปแล้วนะ
มึงไม่มีใจเลยอ่ะ
หรือว่าไม่มีคนน้อยแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความร่มไม้
ใช่ไหม ก็เป็นไปได้นะเดินแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเนาะ
อืม
สำหรับวัดมหาธาตุนะครับเดินง่ายๆสบายๆไม่ร้อนเลย
มึงมึงดูเด็กกลางร่มมันลุ่งหน้าเลยใช่ไหม
Kami doon tayo. Sa, doon na kami sa mag... Pero doon kami magantay sa unahan.
ทุกคนครับแล้วนี่ตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่ ก็จะเป็นส่วนของ วิหาร เฮ้อมึงกูพูดไปเรื่อย กูก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร ใช่เหรอชมพูบันทิพย์เปล่า มึงอันนี้จะจะถล่มแล้วอะเอาคานมาหามไว้อยู่เนี่ย น่ากลัวว่ะ
ถามจริงๆนะ ชอบประวัติศาสตร์ตั้งแต่ ชอบกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กูชอบกูชอบกูชอบ
ตรงนี้มันมีความร่มรื่นอยู่บ้าง
กูชอบกูชอบ
เรามาล้มเลิกหรือจะเอาประวัติศาสตร์
กูชอบกูชอบ
นะ
ชอบ
ไม่นอนอยู่บ้านวะ
กูชอบแต่ว่าดู YouTube สบายกว่านะ
เออ
<laughs>
เฮ้ยฝนตก
ยังไงนะ
เดี๋ยวมึงก็บอกบอกว่าอันเนี้ยคือระเบียงคดแล้วก็ถามว่าคดคดยังไงมึงก็มึงก็ดูเอาเองสิ
ตลกที่อะไรนั้นมุกหน้าเวที
อ่ะเดี๋ยวของกูเอาของกูก็ได้
มา
ถึงไหนแล้ว
ระเบียงคดครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ไปดูดิ
ไหน
มันแห้งมากเลยนะมันได้เหรอวะ
ได้ ไม่คดนะ
คด
มองอยู่นะ
คดนะมึงดูดีๆสาเหตุที่เราต้องเรียกมันว่าระเบียงคดก็เพราะว่ามันไม่ตรงไง
มันคด อุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ตรงนู้นทางนู้นทางนู้นจะมีร่ม
นี่ไงซากุระ
เห็นไหมพี่จีต้นเดียว
ต้นอ่ะต้นเดียวกันเหรอ
เออ เนี่ยคือซากของปางประธาน ปางประธานก็คือพระปางที่ใหญ่ที่สุดใน ในวัด
โอ้รวมถึงสปริงเกอร์ด้วยเหรอ
<laughs> ศิลาแรง ทำไมเราถึงเรียกว่าศิลาแรง
เพราะมันมีแรง ทำให้แข็งแกร่งใช้แรงงานแล้วเขาเลยสร้างเป็นเออเขาเรียกอะไรอุทาหรณ์ไม่ใช่ ให้ชื่อว่าคนทำมีแรง อันนี้คือศิลาของแรง แรงงานไทย อะไรวะ
นี่คือ วิหารหมายเลขยี่สิบแปดวิหารแกลบ นี่เหรอ อันนี้เหรอ
เอาไว้ใส่ข้าวเปล่าวะ
เขาเรียกเพราะว่ามันเล็กหรือเปล่าถึงเรียกแบบนี้ จริงด้วย
โอ้ข้าวเต็มเลย
อะไรนะ
ขังข้าว
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เออ ไม่ใช่มัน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 ไม่อยู่ตรงนี้วะ
ทุกคนเห็นไหมขังคาว
มันก็ยืดยืดเข้าไปดิ
เว้ย ทุกคนเห็นขังคาวไหม เราให้ดู
ไปทักไอ้ไอ้ปลาเดือดพุ่งมานะมึง
ไม่พุ่งหรอกมันนอนอยู่ ทุกคนวิหารแกบ นี่เห็นไหม โอ้
มีเสียงแล้วมึง
เว้ย เว้ย ทุกคนตอนนี้เราจบกับวัดมหาธาตุแล้วนะ เราจบแล้วเราเรา
เราจบไวมาก
เราจบไวมาก เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะ ไปซื้อโรตีก่อนเหรอ
ใช่เราจะไปซื้อโรตี
ไปซื้อโรตีเสร็จแล้วก็ ไปศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
ซื้อผัดปะ
ไม่ในรถมี สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน Energy ไม่เหลือแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ถึงไอ้นี่กันแล้วนะ อะไรวะ
วัดพนัญ
วัดพนัญเชิง
เชิง
ก็คือ
วรมหาวิหาร
ที่อยู่ของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแบบของจริง
Okay.
ของปลอมด้วยเหรอวะ
โอเคก็ได้ ไปทุกคนไปไหว้พระที่วัดพนัญกัน เป็นหลวงพ่อโตใช่ไหม หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ดูพุงดิลูก จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมเนี่ย
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่คือทำอะไรเนี่ย
ผมผ้าหลวงพ่อโต
เอาผ้าไปซักให้หลวงพี่
พุทธพุทธ ไตรรัตนาวงศ์ หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง ก็คือโตมาก โอ้โหองค์ใหญ่มาก ฮะ จบเหรอ
อันนี้ถ้าเอาไปฟ้องนี่เป็น คอนเทนต์เลยนะ
นี่หว่า ตอนนี้เราไหว้พระที่ วัดพนัญเชิงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ไปขอหวยเจ้าแม่กัน
เข้าเลย
เป้าหมายของเราไม่มีอะไร เราไม่ใช่สายมู เราไม่ใช่เป็นคนเชื่ออะไรเลอะเทอะ เราขออย่างเดียวคือ
เราอยากได้โชค ขอให้เรามีโชค
รางวัลที่หนึ่ง
ขอให้เรามีดวง
จบ อืม จบ เงินแก้ปัญหาทุกอย่าง
Okay.
ในที่สุด
นี่
เราก็มาถึง
เจ้าแม่
ศาลของแท้ เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก อยู่ที่วัดพนัญเชิงนะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะ
วัดชัย
วัดชัยวัฒนาราม ก็คือมีสองจุด
อ้าวเหรอ
เผื่อคนเยอะก็ขึ้นมาข้างบน
พูดเป็นเล่น
เว้ย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมบาปกรรมเลยเนี่ย คนมันบาปกรรม
ไม่ใช่คอนเทนต์นะทุกคน ตกจริง
มันไม่เหมือนจริงๆนะ
เออ สาธุครับเจ้าแม่ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
Okay.
ได้ถ่ายไปไหนวะ
หาไหว้ข้างล่าง อุ้ยมึง เจ้าแม่ตอบรับคำขอแน่เลย ดอกไม้มันสั่นอะ
ถ่ายทั้งตัวเลยเนี่ย
ทุกคนอันนี้คือศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก นี่คือรูปจำลองของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เจ้าแม่ ทุกคนสามารถมาขอความรักกันได้นะ ต่อจะถูกหวยไหมเราจะถูก หนึ่งเก้านะทุกคน โกงขอรางวัลที่หนึ่งนะแต่อาโกงอาโกง อาโกงอาม่า
กงบอกมาให้มึงเลิกเอา ไอ ดี account Shopee ออกไปแล้วมึงจะรวย
เจ็บ ทุกวันนี้ยังกดใส่ตะกร้าไม่หยุดเลย กด
ตอนเนี้ย
บางครั้งที่อยากได้ของอะกดใส่ตะกร้าไว้นะ
กด
แต่ดูว่ามันแพงไปก็เลยไม่ได้กดซื้อแต่กดไว้ในตะกร้า
จบแล้วสำหรับทริปอยุธยา
อิ่มบุญไหม
อิ่มเหงื่อ
หน้าหน้าตานี่เปล่งปลั่งกันหมดเลยนะ
เราได้ทำบุญ
เราได้ทำบุญ
จน
นี่คือหน้าตาของของคนที่แบบอิ่มบุญ
คนทำบุญ
เกือบหมด
มันจะ <laughs> มันจะสว่างไปหมด
นี่อันนี้คือโฉมหน้าของผู้ผู้แสวงบุญนี่
เห็นแบบเห็นน้ำนั่นปะเห็นน้ำที่อยู่บนใบหน้าปะ
เห็นไหม อันนี้คือน้ำ
เป็นบุญ
อันนี้อันนี้เป็นน้ำเหมือนแบบน้ำมนต์อ่ะ
เออ เป็น เป็นเป็นเป็น
ใช่เป็นน้ำเป็น เขาเรียกว่าน้ำน้ำพระพุทธมนต์
น้ำบุญน้ำบุญ เออ
ที่มาจาก
ใช่ไม่ใช่เหงื่อนะ
ข้างบน
ไม่ใช่เหงื่อเลยจริงๆนี่เย็น
เขาว่าใช้คำว่าน้ำบุญมันเหมือนน้ำอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่ไม่ใช่น้ำบุญ ฟังดูแล้วมันแปลกๆ
<laughs> มึงจิตใจมึงมันสกปรกเหรอ
แต่แบบเรา
คนชั่ว พาคนชั่วมาวัด